สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามตัวเลขความฝันกับคุณตาเลี้ยงงัวเนาะค่ะเนาะแต่ก่อนที่สิไปติดตามตัวเลขความฝันกับคุณตาเลี้ยงงัวสาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำเนเด้อค่ะเด้อค่ะ คุณตาเลี้ยงงัวเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเนาะค่ะเมื่อคืนนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝัน ว่าเพิ่นได้ไปเลี้ยงงัวเนาะค่ะเนาะเลี้ยงงัวอยู่ทงนาเพิ่นว่าแล้วก็มีหนองน้ำบวกข่วยเนาะค่ะเนาะแล้วมันมีปลาอยู่ในหันคุณตาเพิ่นว่าเพิ่นก็ได้กำลังสิหาปลาเพิ่นว่ากำลังเกยน้ำออกจากหนองเนาะค่ะเนาะแล้วเพิ่นก็ได้ยินเสียง ผู้หญิงกับผู้ชายสองผัวเมียคุยกันเพิ่นว่าคุยกันเว้าเรื่องเลขว่าเลขมันสิออกตัวนี้เพิ่นว่า แล้วเลขสิออกตัวใดล่ะท่านผู้ชม ในความฝันของคุณตาค่ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาก็ไปรับชมรับฟังความฝันของคุณตาพร้อมๆกันกับสาวหนิงเลยค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ คุณตาเลี้ยงวัวค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณตาเลี้ยงวัวครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะทางทีมงานได้ยินข่าวเนาะค่ะ ว่าคุณตานี่ฝันดีว่าสั่นเมื่อคืนนี่ว่าสั่นคุณตาฝันว่าจังไดนอเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
ฝันอยู่ตัวละล่ะฝันอยู่
ค่ะ
ฝันอยู่งวดนี้ตาฝันว่าจังสี
ค่ะ
ฝันแล้วว่าแล้วเอาควายกับงัวลงไปเลี้ยง
ค่ะ
เนาะตานั่นมีควายอยู่สองตัวมีงัวอยู่สามตัว
ค่ะ
เออ ปรากฏว่าเลยไล่งัวกับควายเนี่ยไปเลี้ยงอยู่กลางทุ่งนาเนาะ
ค่ะ
ในความฝันนั่นละ
ค่ะ
บัดเทื่อนี้ก็เลยเลี้ยงไปเลี้ยงไก่กาวะบาดนี้มาเบิ่งตะเวนมันสวยมันเที่ยงนี่ตัวนี่ไล่ควายลงไปกินน้ำก่อนนะตัวเลยว่ะ
ค่ะ
ตัวก็เลยตอนงัวตอนควายลงไปหากินน้ำเออในความฝันได้นี่
ค่ะ ค่ะ
ก็ไล่ลงไปกินน้ำก็เลยควายงัวมันมันก็กินน้ำมันก็ไปน้ำกันเนาะ
ค่ะ
มาเที่ยนี่งัวควายเมื่อกี้กินน้ำอิ่มแล้วมันก็กินหญ้าเล็มหญ้าอยู่เลาะน้ำนั่นละ
ค่ะ
พอดีตาก็เลยไปช่องเบิ่งบวกนั่นหนองนั่นมันห่วยปลาคือหลายแท้นี่ตาคิดว่า
บวกอันข่วยนั่นบ่คะคุณตา
สิ บ่เออบวกบวกใกล้ๆห้วยกินน้ำนั่นละ
ค่ะ
ตาเลยว่าว่าสิสาเอาปลานี่ก็นะอ่าบัดเทื่อนี่ก็เลยตาก็เลยเอาคู่แป้งไปดำเลยเอาคู่แป้งนั่นไปเกลือยน้ำสิสิเกลือยน้ำออกสาเอานะเอาเอาปลาหั่นนะ
ค่ะ ค่ะ
บัดเทื่อนี่ก็เลยสาไปสาไปก็ได้ยินปรากฏในหู
ค่ะ
เสียงผู้หญิงกับผู้ชายเออเอิ่นใส่กันว่าเฒ่า เรียกออกตัวไหนว่าซั่น
อืม
ทางเมียเราว่าได้ปรากฏได้ยินอยู่หู
ค่ะ
เออ บาดว่ามันมันเสียงอีหยังนี่ตาเพิ่นว่า
ค่ะ
บาดนี้ตาก็เลยบ่แน่ใจก็สาไปอีกนะเกลือยน้ำบอกไปอีกปุ้งปุ้งอยู่
ค่ะ
บาดนี้ก็เลยเอิ้นบอกมันอีกเลยว่าเด็กมันออกตัวไหนตาว่าซั่นจักข่อยว่าจักทั้งผัวนั่นว่าโมเมนต์มันสิออกสี่ศูนย์เจ็ดบ่ทั้งเมียเพิ่นว่า
ค่ะ เพิ่นคุยกันบ่คะคุณตา
สิแม่นตัวตาได้ยินจังซี่เนาะ
แต่ว่าหั้นบ่เห็นคนแม่นบ่คะ
บ่เห็นคน
ได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียง
อืม
มาเที่ยนี่ตาก็เลยอ้ามันบ่ได้เนาะตาก็เลยย่างไปเลาะเบิ่งนะ
ค่ะ
เวียนเวียนเวียนเบิ่งมันมีโพนนะอยู่หั่น
อ๋อ
มีโพนมีปลาละเมาะ
ค่ะ
บาดนี้ก็ไปเวียนเบิ่งเวียนหาไสมันก็บ่พอคน
โอ
บ่เห็นคน
้ บาดในความฝันคุณตาย้านบ่คะ
ตาก็ย้านนะห้วยมันบ่แม่นคนดอกนี่ในความฝันว่า
ค่ะ
กูสิหนีก็น่าว่า
ค่ะ
ก็เลยหนีสิได้งัวได้ควายขึ้นมาก็เลยหูเมื่อเลยเสลดขึ้นมาเลยื
อ ม ค่ะ
เออบาดนี้บัดหูเมื่อขึ้นมาแล้วก็เลยผีคักๆกูฝันแนวนี้มันหูเมื่อขึ้นมาอะไรนี่
ค่ะ
ผีคักๆแนวนี้คือว่าโอ้ยยังคนชิงลูกอยู่
ค่ะ ก็สิคิดย้านเนาะ
คันบอกมา ก็เทนี่ละความฝันตา
ครับ ลับลับปลาที่สานี่คุณตาได้บ่ครับปลา
ค่ะ
ตากับบ่ท่านเห็นจักมันมาหับมาหายไปจังไรล่ะ
บ่ทัน บ่ทันเห็นฮอดปลา
บ่ทันเห็นหอดปลาน้ำน่ะก็จักมันบกหรือบ่บกบ่ง่ายซะ
ครับ ครับ ได้ยินเสียงก็เลยไปหาเบิ่งว่าซะ
ไปหาเบิ่ง
ครับ
เออบัดเทื่อหาเบิ่งบ่เห็นหยังน่ะก็เลยคิดยากในความฝันนั่นนะ
ครับ
ก็เลยขึ้นมา
ครับ
ขึ้นมาก็เลยหูเมื่อขึ้น
อืม
หูเมื่อขึ้นมาบัดมันมาคำนวณเบิ่งความฝันโอ้ผีคักๆนี่โตขึ้นว่านะ
ครับก็สิเป็น
ค่ะ
เท่านี้ล่ะความฝันพ่อใหญ่ก็ลาย
ครับก็สิเป็นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นคุยกัน
ก็คืออยู่เลยกันนั่นคือความฝันนี่
ครับ
บัดเทื่อนี่เด็กนี่มันจะเป็นสี่ศูนย์เจ็ดคือเขาว่านี่บ่คือว่าพ่อใหญ่ก็ยังพิจารณาอยู่ได้นี่
ครับ ครับ
ก็จังซี่แล้วล่ะเอ้ยในความฝันมันเป็นจังซี่
ค่ะก็ขอขอบคุณคุณตาหลายๆเนาะค่ะเนาะที่มาแบ่งปันตัวเลขความฝันให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะเพื่อเพิ่นอยากซื้อลอตเตอรี่เนาะค่ะเพื่อเพิ่นถูกรางวัลใหญ่นำเนาะค่ะเนาะค่ะ ทางทีมงานก็สิมาตามคุณตาอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเป็นโค้งสุดท้ายค่ะ ค่ะขอขอบคุณคุณตาหลายๆเด้อค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณตาครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของคุณตาเลี้ยงงัวเนาะค่ะเนาะเลขสามโตวค่ะ สี่ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์เจ็ด งวดวันที่สิบหกกันยายนสอง พันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะกับเป็นเลขที่สองผัวเมียเพิ่นบอกกันเนาะค่ะเพิ่นคุยกันที่คุณตาเพิ่นแลนหาคนแล้วบ่เห็นคนเนาะค่ะเนาะอ้อมหาคนบ่เห็นคนได้ยินแต่เสียงเขาคุยกันเพิ่นว่าก็เป็นเลขสี่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเบิงเนาะค่ะซื้อลอตเตอรี่เบิงเทื่อได้โชคใหญ่ได้รางวัลใหญ่กับคุณตาเลี้ยงงัวเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ